จริงๆ การเมืองมันเป็นการแข่งขันกันเรื่องภาพลักษณ์เหมือนกันนะน้องไบร์ท จริงๆนะ นี่ ผมเนี่ยพยายามจะเก็บตกบรรยากาศในระหว่างที่เรารอความนิ่งหรือยัง
คุณเศรษฐาบอกนิ่งแล้ว
ฮะ
ครม.นิ่งแล้ว
ยังไม่หยุดวิ่งกันแล้วใช่ไหม ฮะ ก่อนจะนิ่งมันต้องยังไงนะ
กลิ้งมาก่อน
ฮะ
ก่อนจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อน
มันต้องเป็นภาพคณะรัฐมนตรีมาประกบเลยนะ น้องไบร์ทแล้วน้องไบร์ทร้อง คือเปิดไม่ได้เปลว เปิดไม่ได้นะ
เอ๊ะ มันจะต้องขึ้นต้นว่าโย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ภาพครม.มาสิแล้วทำเป็นเขย่าเขย่า สั่งงาน ทำเป็นไหมผครม.
เดี๋ยวนะ
อ่ะผครม.เข้ามาแล้วทำกล้องเขย่าเขย่าทำได้ไหม
<laughs>
ฮะ ฮะ อ่ะพร้อมหรือยังเอาน้อง
เดี๋ยวนะคะไว้จะเข้าท่อนนั้นเลยค่ะ
เปิดเนื้อสักนิดหนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมว่ามันนิ่งหรือยัง เราใช้ธาตุทองซาว แล้วว่าแต่ใครเป็นอีกี้อุ้ย
ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ท่านผู้ชม
อีกี้นั้นเป็นสกอยอยู่กับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
น้องไบร์ท ไอ้เขาห้ามกินเกินวันละขวดไหม
อุ้ยพี่ยุทธกินหมดขวดไปแล้ว
อยากจะกินอีกสักขวดหนึ่งอะ
<laughs> เดี๋ยวใบอ่านก่อนค่ะ
ฮะ หมดจริงๆนะ
ไม่ได้ห้ามนะ
ได้ไหมอ่ะ ฮะ
ไม่ได้ห้ามพี่ยุทธดื่มได้อีกขวดหนึ่ง
ไม่มีอีกไหม
มีอีกเนี่ยค่ะ
ไม่ มันต้องตั้งโชว์สัก2 ขวดน่าเกลียด อยากกินอีกสักขวดนะ บีเจนคอมบูชารส original นี่ดีเลยนะรู้สึกสดชื่นอ่ะน้องใบพร้อมครม.มาท่านนายกเมื่อเช้านี้บอกว่ายังไง
ครม.นิ่งแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเสียงที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
ใจเย็นๆภาพก็ยังไม่ขึ้นเอาใหม่ ภาพมาทำเขย่าเขย่าได้ไหมโอเคพร้อม
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเสียงที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลเป็นเจ็ดวัดตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งก็ต้องปลิ้นมาก่อนถ้ายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้นั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่ก็ทำให้ธาตุทองพราว ไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนต้องพยายามขนาดไหน
ไม่มีกระทรวงอื่นนะ ฮะนิ่งอยู่ที่รองนายกเนี่ยน้องใบต่อเลยพี่ชอบมากเลยนะ
ร้องไม่อยู่
คือถ้าเกิดมันเปิดได้นะไม่กลัวเปลวนะมันได้เรื่องเลยนะ จริงๆมันเหมาะนะ
ธาตุทองสาวเนี่ยค่ะ
คือเจ้าของคือเขาไม่ให้เราหรอกใช่ไหม มันเปิดแล้วมันเข้านะ เอาจริงๆใช่ไหม ก่อนจะนิ่งมันต้องอะไรมาก่อนนะ
กลิ้งค่ะ
ต้องกลิ้งไปกลิ้งมาอยากอยู่กระทรวงนั้นอยากอยู่กระทรวงนี้อย่างนั้นใช่ไหมเขย่านะเขย่าเขย่าเลยน้องใบเอาใหม่เอาต่อสิ
เอาอีกี้ป่ะคะท่อนอีกี้ไหม
ฮะ
เอาอีกี้ป่ะคะ
เอาว่าไปสิ
อีกี้มันเป็นสกอยอยู่กับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
แล้วมาภาพขึ้นรองผู้กองธรรมนัสมาเป็น
อีกี้ชอบไปสเกิร์ต
ท่อนอีกี้ทีมงานใจคอโหดร้าย
อีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work
คุณสุภมาศด่าแล้วเนี่ยคุณน้องไบรท์ ฮะ นี่ครม.เรานำเสนอเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็สนใจท่านผู้ชมนี่โผเป็นเพียงโผเท่านั้นเองเอาน้องไบรท์ว่าต่อไป
ไอแมนตอนต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอะไรเนี่ยเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่ามีอโซเฮิร์ตโซเฮิร์ตวันวันไม่เรียนตามภาษาตืดแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอาสายตืดตืดเลยไม่ต้องยื้อเอาให้คลึกเอาให้ครื้นวันนี้ใจมันต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอส้มโอจะเอายังไงน้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้อยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้อยากได้
อยากได้แบบนี้จริงๆเหรอ
<laughs> โบ๊ะขาวแบบนี้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้
ปากแดงแบบนี้แล้วยังไงนะ
ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบนี้อยากได้ This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ่ะ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังก็ฟังให้ดีนี่มันนี่มีแต่คำหยาบ
เอาท่อนฮุกอีกทีหนึ่งท่อนที่อีกที
เพื่อนเพื่อนรักรถแรงสะอาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณนะไม่ให้ขับ เพื่อนสาวอันนี้ก็ปากแดงจัดโปงสั้นกันจัดโปงสั้นกันจัดนะสวยกันนะอี ตา
มันหยาบ
มันมีคำหยาบด้วย <laughs> ดูดเลยดูดตัวเอง <laughs> ค่ะ
เอาท่อนฮุกสิท่อนฮุกเลย ท่อนฮุกที่ร้องทีแรกอ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมโยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลเป็นเจ็ดวัดตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งก็ต้องปลิ้นมาก่อนถ้ายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาว มันเข้ากันได้ไหมคะ
ทำไมไม่เข้า ท่านผู้ชม เข้ามากยิ่งพอเนื้อน้องไบร์ทร้องออกมาพี่ไม่เคยคิดเลยว่านี่ผู้มาก่อนการ
เพลงธาตุทองซาวใช่ไหมคะ
อ้าวใช่ไหม มันเห็นภาพเลยนะเราต้องทำให้คำตีอย่าไปคิดว่าแหม ต้องใกล้ตัวประชาชนจริงๆน้องไบร์ท
ค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้ต้องใกล้ตัวประชาชนเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยก็ดื่ม
สลับพอสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม เพลงเดียวที่เราเปิดแล้วไม่เปลียวคือเพลงอะไร
อ๋อ
อ่ะประกอบโผครม.เปิดเพลงซึ่งมีเหตุจำเป็นที่เราเปิดแล้วไม่เปลวประกอบไปต้องไปได้พักเหนื่อยดื่ม
ตามสัญญ
คอมบูชาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
า
เอาเพลงขึ้นมาแล้วเป็นครม.
ขอเวลาอีกไม่นาน
มาสิ ครม.สิ
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เราได้พักเหนื่อย ขึ้นไป
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ
สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ
และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
พักเหนื่อยเปิดไปก่อน
วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง
เหนื่อยสักนิดหนึ่ง
เราจะทำตามสัญญา
เข้าจริงๆแป๊บหนึ่งยังไม่หายเหนื่อย
ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
เพราะนะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
น้องใบยิ้มอะไรขนาดนั้นคะ
แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืน
มัน ใช่นะมันมีความรู้สึกฟังแล้วมันมีความหวังนะ
ค่ะ
ความสุขให้เธอประชาชน
เห็นไหม
แผ่นดินจะด
เราก็ต้องไปคิดีว่า
ในไม่ช้า
คืนความสุขนี่มันยากลำบากนะ
ความสุขจะคืนมา
เดินหน้าแล้ว
ประเทศไทย
ค่ะ
นโยบายต่างๆจะได้หยิบยกเอามาใช้จะต้องคืนความสุขแล้ว